กดไลค์กดแชร์นะ
โอ้ได้เลยโอ้โหน้องโยน่ารักใจดีมากเลยอ่ะ
แต่ต้องบอกคนดูนะ
ได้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 
ให้เป็นเจ็ดองค์ได้
เจ็ดองค์เลยเจ็ดวันเจ็ดสีเลย
เจ็ดสีเลย
แต่ขอให้กดไลค์กดแชร์ไป
ให้กดไลค์กดแชร์
ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าคนดูแล้วเนี่ย
อ่ะดันไปเรื่อยๆ
ดันไปเรื่อย
แล้วมีอะไรจะบอกวันนี้ข่าวดี
ว่า ว่า
วันนี้เป็นวันแรก ที่ลงตัวเลข
โอ้โหจริงปะเนี่ย
อ่างน้ำมนต์
อ้าวใครเห็นก่อนโชคดี
เมื่อเช้านี่วันเสาร์วันเสาร์วันนี้วันนี้เลยเนี่ยสดๆร้อนๆเมื่อตอนเก้าโมง
อ่ะ
ใครที่มาเดินทางมาก็จะเห็น พระอาจารย์ปลุกเสกเองเลย
โอ้โห
ตัวเลขอ่างน้ำมนต์
เลขโสรสาตะได้นะ
อ่าวันนี้วันแรกเลย
โอ้โหนี่นี่เวลากี่โมงเนี่ยประมาณกี่โมงนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
เดี๋ยวดูดูในการหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะแพนให้เห็นคนด้วยเดี๋ยวดูคุยน้องยูโรแต่น้องยูโรได้ลืมนะห้าเหรียญ
สิบ สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
นี่เจ็ดเหรียญนี่คือออกแน่นอนเจ็ดเหรียญนี่นะ
นี่แบบนี้เลย
แต่เหรียญเหรียญทุกเหรียญเนี่ยจะพุทธาภิเษกปลุกเสกแล้ว
ปลุกเสกหมดแล้วครับที่อยู่หน้าตู้รับรองรับประกันได้เกจิโด่งดังมากมาย
โอ้โห ดูดูวันที่พี่หน่อยรบกวนเดี๋ยวนัดหมายเวลาในวันที่เลย รบกวนฮะจะว่าพี่ผิดพลาดเองพี่ไม่ได้มาประชุมด่วน
เอ่อให้คนดูคนดูต้องบอกนะผิดพลาดเอง
ผมเองผมขอโทษครับผมขอโทษผมลูกเพจเออผมคนดูแลเพจอาจารย์ต้องขออภัยจริงๆ
อ่า
หนึ่งร้อยเจ็ดคนดูปั๊บเดี๋ยวมันจะเห็นเลขอนุโมทแล้วครับรอแป๊บนึง
มีใครทราบไหมลองถาม
ได้วันที่สามสิบเอ็ดบาท
ว่า ออกวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
สามเอ็ดมาได้สามเอ็ดเลยสามเอ็ดก็ได้เพราะสามเอ็ดวันหยุด
นะ อ่ะ เสาร์อาทิตย์ ก่อนนะฮะก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้าพอดียี่สิบห้ายี่สิบหก นะ
เอาสามเอ็ดมาสามเอ็ดนี่มา หวยออกที่อะไรอ่ะ
ก็มาสามเอ็ด
ทำเอ็ดเลยจบเลยทำเอ็ดเพราะวันหยุดพี่หยุดอยู่แล้วพี่มา
อ่ะ อ่ะมาสามเอ็ดเลย
เราพบกันช่วงเวลาสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ
ก่อนหวยออก
ขอโทษออกนะ
วันหนึ่ง
โอเค
นะครับแล้วก็เรื่องเวลานี่ ไม่ทราบว่ากี่โมงแต่ว่าวันนั้นแน่นอน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมแจ้งล่วงหน้าในในในเพจไว้
อาแจ้งล่วงหน้าว่าจะไลฟ์ตอนกี่โมง
อ่า
ประมาณกี่โมงกี่นาทีประมาณนั้น
โอเค ยืนยันเจ็ดเหรียญนี้แน่นอนนะไม่ผิดพิว
แน่นอน กดไอ้นี่ไว้กระดิ่งไว้
กดกระดิ่งไว้
กดกระดิ่งไว้เวลากดไลฟ์สดปั๊บมันจะไปแจ้งเตือนที่โทรศัพท์
ไหนๆเจอยูโรแล้วเห็นว่าตอนนี้โด่งดังมากใกล้จะเต็มแล้วจองอะไรนะจอง
พานครู
พานครูอะไรที่วันที่ห้าหกกุมภา
พาน พานครูวันที่ห้าหกกุมภา
หวยออกสามสิบ
ปีหน้า
งั้นเราเจอยี่ห้าแล้วกัน
ปีหกห้าที่จะถึงนี้ใกล้แล้วนะ
อ่า
เคลียร์งานเคลียร์อะไรกันซะให้ดี นะครับวันที่ห้าเนี่ยเขาเรียกว่าขลังมากปู่ฤาษีพรหมเมธลงมา เขาเรียกว่าประทับร่าง นะฮะที่อ่าด้านล่างนี้ใครที่เดินทางมาก็เรียนเชิญเลยทุกๆท่านเลย นะฮะห้าหกกุมภาที่จะถึงเคลียร์งานให้ดีนะเหลือสองวันแล้ว ปกตินี่จะจัดสามวันแต่ช่วงนี้โควิดด้วยอะไรตอนแรกถ้าอาจารย์จะจัดวันเดียวนะ
สามวัน อืม
แต่ว่ากลัวลูกศิษย์บางท่านไม่ได้มาหรือติดงานจริงๆแต่วันไหนที่อยากให้มาเนี่ยคือวันที่ห้าเนี่ยแนะนำเลยวันที่ห้ากุมภา
หนึ่ง ตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนดูแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนดู
หวยออกสามสิบแฟนเพจมาแจ้งถ้าเกิดมาสามเอกคงโดนด่ารอบสองอ่ะ
อ่ะวันไหน
ยี่ห้ายี่ห้าน่าจะเป็นยี่ห้าป่ะ
ออกวันไหนหวยออกวันไหน
สามสิบ
สามสิบนะ
หนึ่งร้อยสามสิบคนดูแล้ว
อ่ะแน่นอนถ้าถ้าออกสามสิบก็เจอวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกธันวา
อ่าก่อนนั้นนะอาทิตย์ก่อนนั้นอ่าโอเค
วันเสาร์อาทิตย์แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศในการอ่าทำพิธีนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวเลขกัน
จัดไป
นะฮะ ปู่เสร็จแล้วนะ
ไปเมื่อกี้แผลนะสวยมากสวยสวยแล้ว
เห็นแล้วยังเห็นเนี่ยเห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
อ๋อมีคนดูเห็นแล้วนะโอ้โหนี่คนติดตามเยอะนะ
เยอะเยอะอยู่
ร้อยกว่าคน
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ทุกท่าน
เพจเจ้าสัวเฮงกับสมศรีนะแท้ๆนะ
นะครับ อ่านี่ของแท้ของจริงของจริงนี่ต้องมีนะเสื้ออย่างนี้ของแท้
เพื่ออย่างนี้ใช่
นะแล้วก็โหจะบอกว่าวัน อ่าเดือนกุมภานะฮะวันไหว้ครูเนี่ยเหรียญสวยมากนะ เหรียญที่ท่านอาจารย์ทำขึ้นมาออกแบบโดยท่านอาจารย์ดุษฎีดุษฎีเนเลย
มีห้าพันชุด
มีไม่เยอะอ่ะ
มาเยอะโอเค
มีนี่ผมกำลังเสียวๆอยู่ว่ากรรมการเนี่ยจะได้หรือเปล่า
ไอ้ผมผมเป็นเพจขโมยได้ไหมขโมยก่อนนะ
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อพุทธาภิเษกวันนั้นด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องปลุกเสกวันนั้นเลยแล้วก็ให้ปู่ฤาษีพรหมเมธเป็นประธานในพิธีในการปลุกเสก
โอเค
นะโอ้โหแล้วมีเกจิดังมากมายเดินทางมาวันนั้นด้วยใครเดินทางมาสุดยอดนะ
เอางี้ป่ะถ้าน้องยูโรว่างว่างตอนนี้ว่างมาเนี่ย
ไปไหนเอ่ย
ดูเลขหน่อย
โอ้โห
เอาพี่ชายไม่อยู่แล้วก็น้องหน่อยเดี๋ยวแผนมาครับ
กลัวไม่แม่นเท่าเขาเลย
อืม แม่นแม่นแม่นเอาดูหน่อยนะ
เป็นตัวอย่างหน่อย
ตัวอย่างตัวอย่างอ่าเป็นแนวทางแนวทางหน่อยเพราะคนของหาแนวทาง นี่ครับบรรยากาศสดๆครับ หน้าองค์พระปู่ศรีพรหมเมธครับก็ณเวลานี้ยังมีคนมามากมายครับ มากราบไหว้บูชาองค์พระปู่ศรีพรหมเมธรวมถึงมาส่องดูเลขโสรสตะที่น้องยูโรบอกเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้ไอ้เมื่อวันนี้วันนี้
วันนี้เลย
สดๆเลย
สดๆเลยวันนี้วันแรก นะฮะก็จากที่ถูกกันไป
เสื้อตัวเท่าไหร่
ในอ่าง อ่างน้ำมนต์นี้
จิรายุบอกเสื้อ
เท่าไหร่นี่ราคาหรือไซส์
คนชื่อจิรายุรู้จักกันนะ
เออถ้าจะเป็นไซส์หรือเป็นราคาต้องถาม นะฮะ
อ่ะบอกแล้วแชร์ไป
อ่ะกดไลค์กดแชร์ไปเยอะ
ตอนนี้เลขไหนมันมีอะไรบ้างน้องยูโรช่วยตอบหน่อยพอดีคนอาจจะมองไม่เห็นชัด
อ่างน้ำมนต์ตอนนี้นะฮะของงวดนี้นะสี่
ไม่ชัด
ห้า สองแปดศูนย์แล้วก็หก บางท่านมองเป็นเก้าบางท่านมองเป็นหกอันนี้แล้วแต่วาสนาบุญใครบุญมัน
ในฐานะลูกพี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มที่ถูกหวยมากเลยเป็นต้นตำรับของอสมศรีเนนเนี่ยอย่างน้อยลูกก็ต้องมีเชื้อมาเพราะได้ข่าวว่าบอกถูกมาเยอะยูโรเนี่ย
ครับ โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่เป็นคนที่ไม่ไม่ได้เล่นเล่นไม่เป็น
อ่ะเป็นแนวทางหน่อย สองตัวนะเอาเลขนะไม่ใช่ลูกหมาสองตัว
อ่า
ชอบเลขอะไร
ไม่ใช่ลูกหมาใช่ไหม
นี่ลูกตัวเลขเลข
เอาสองตัวเป็นเลขนะ
เลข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 
แหม
ขำๆหน้าร้อยสิบคนดูแล้ว
ยังไง งวดนี้ก็ยังชอบเลขแปดอยู่ดี
ฮะ
นะ
รักเลขแบบ
รักเลขแปดอยู่ดีงวดนี้ไม่รู้ทำไม ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ลงท้ายด้วยแปดเอาไว้หรือนำด้วยแปดเอาไว้ดีที่สุดในงวดนี้แต่ที่ดูๆเนี่ยเหมือนจะแหมไม่ แปดศูนย์แปดหกนี่ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อวันที่แล้วนี่ผมต้องที่ผ่านมานี่เขาว่าเลข
เป็นไง
เต็มเต็มเต็มเลยมั้ยพี่พูดได้นะครับพี่พูดได้เต็มเต็มนี่นี่
เต็มเต็มเลย
เข้ามาพี่เข้ามา ฮะยิงมางวดที่ไหนงวดที่แล้วพี่
อ่า
ที่ที่เข้าเต็มงวดไหนอะ นี่ชายหนึ่งคนจะนี่พี่ก็ยืนยัน
งวดนี้มีอยู่ใช่ไหมพี่เห็นใช่ไหมห้าสาม อ่าสองห้าสามสามตัวใช่ไหมพี่
เนี่ย เนี่ยพี่ พี่เมื่อกี้ยืนยันแล้วชัดเจนก็จะบอกว่าเลขนานมนต์เป๊ะมากหลายงวดแล้วนะที่มาเนี่ย
ก็วันนี้ก่อนที่จะลงตัวเลขมีคนมาแก้บน บอกถูกสามตัว สามตัวท้ายมั่งสามตัวหน้ามั่งโอ้โห ทั้งนั้นเลยอ้าวเชิญเชิญถ่ายรูปครับ
ดูได้เจอได้ครับ
เชิญถ่ายรูป
อ้าวยูโรสองตัวอ้าวทิ้งไว้ก่อนเลย
อ่ะ ทิ้งไว้ก่อนเลยแปดหกแปดศูนย์ดูเอา
จัดไป
สามตัวนี้ผมชอบมากแต่เดี๋ยววันใกล้ๆเดี๋ยวเจอกันอีกที
ได้แล้วเจอกันที่ เจอยี่ห้ายี่ห้าก่อนหวยออก
ยี่ห้ายี่หก
ขอบคุณน้องยูโรมากครับ
เสาร์อาทิตย์วันไหนก็ได้สักวันหนึ่งเนาะ
ได้ น่ารักมากขอบคุณมากครับน้องยูโรครับ
ขอบคุณครับอ่ะดูได้ครับพี่
ถ้าถูกมานี่เอาทองมาแปะนะ
ถ้าถูกมาทองมาแปะได้ไหม อย่าแปะหน้าแล้วกัน
อ่ะ
แปะแถวแถวท้องได้
อ่ะโอเคโอเคเฮ้ยมัน
<laughs> ช่วงนี้ท้องลาย
สังกระจายเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณน้องยูโรมากครับคำข่าวอ่าคนดูหนึ่งร้อยสามสิบสองคนดูอ่ะไปครับตัวเลข
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครเห็นเป็นเลขอะไร ลองพิมพ์เข้ามา ถ้าเห็นได้ชัดเจนแล้วก็บอกเดี๋ยวผมมันไม่มันได้ไหม เห็นเป็นตัวเลขอะไรครับพี่ครับลองดูครับ
หกเนี่ย มองไปก็แปดหกเลยเนี่ย
นี่ ครับนี่คุณพี่ คุณพี่เสื้อลายสีน้ำตาลเนี่ยท่านมันถูกไปนะครับถูกถูกเยอะไหมครับ
คะ
พี่ถูกเยอะไหม
ถูกสองคนนี่แหละ
เยอะเยอะไหมพี่เยอะไหม
ไม่
ไม่เยอะนี่พี่ถูกยืนยันนะว่าว่าเลขนานมนต์ชัดเจนเลยนะ
ถูกลอตเตอรี่อะค่ะ
ลอตเตอรี่นะ อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ชอบฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
อ่ะ ชอบชอบอ่ะโอเคครับพี่แล้วพี่เป็นแนวทางหน่อยคนดูในเพจร้อยสี่สิบคนดูแบบเนี่ยพี่ดวงดีสองคนพี่ผู้ชายผู้หญิงอะชอบเลขอะไรในอ่างเนี่ยครับวันนี้เพิ่งลงตัวเลขวันแรกครับเมื่อกี้น้องยูโรบอก ลองดูเป็นแนวทางให้เฉยครับอย่างน้อยเออคนจะได้มีแนวทางในการไปเสี่ยงโชคชอบเลขอะไรทั้งสองตัว
ชอบเก้ากับห้า
นี่พี่ผู้ชายชอบเก้ากับห้าแล้วพี่ผู้หญิงแล้ว
แปดห้าค่ะ
แปดกับห้านะ นี่พี่ยังรักอยู่มันเป็นไปได้นะออกแปดสามสามแปดก็กลับก็ได้นะเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ยังมีอยู่แล้วอ่ะโอเคสวัสดีแฟนเพจครับเห็นเป็นเลขอะไรครับอ่าผมจะหยุดนิ่งไว้ อ่าครับแล้วพิมพ์เลขมาเลยครับผมจะได้รู้ว่าพี่เห็นแล้วเนาะเลขอะไร แต่ที่ผมรู้เนี่ยเห็นเป็นอันนี้น่าจะเป็นสี่ห้า สอง ศูนย์เก้าแปด ใช่ไหมพี่ ใครเห็นเป็นงั้นผมจะได้ปิดไลฟ์สดแล้วแบตจะหมด อ๋อไม่ชัดนะฮะแป๊บนึง เป็นไม่ชัดเลขมาแล้วชัดน่าจะเป็นกล้องที่ผมกาก อ่ะ โถมีไฟไม่บอก อ้าวเอียงมาเนี่ยอ่ะ พี่ครับดูอ่ะผมมือไปเรื่อยอ่ะพี่ดูครับ เห็นไหมพี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ นี่ห้าสี่สอง ศูนย์แปดหกแต่เลขสองนี่ดูแปลกๆมันมันจะเลขเจ็ดยังไงไม่รู้ไกลๆนะ ลองดูนะครับเลขสองเนี่ยผมว่ามันดูมันมันมันเลขเจ็ดแต่ไม่รู้นะ ก็ลองดูครับมันจะจับไฟไปได้ โอเคนะ ผมก็พยายามปรับให้มันตรงเดี๋ยวไงเจอทียี่ห้ามีนัดกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปงวดนี้ขออภัยผมมีติดสอนหนังสือไงด่วนเลย ลาไม่ได้เลยหนีไม่ได้ โอเคเอาผมดึงชัดๆแล้วนะ ภาพมัวแล้วพี่ อันนี้น่าจะชัดแล้วอ๋อ ชัดไม่ชัดเนาะ ขออภัยมันอาจจะเป็นกล้องที่ผมคุณภาพไม่ดีด้วย โอเคนะพี่นะพอได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบจะหมดเรื่องเรื่องขออภัยด้วยเดี๋ยวไงมาไลฟ์สดกันใหม่เนาะให้เห็นก้อนใครเลย จัดไปสวัสดีคนขอบคุณคนดูหนึ่งร้อยสี่สิบคนดูนะจ๊ะ ไปแล้ว